มุ่ยก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านอนไม่หลับเลย แล้วก็จะเครียดตลอดเวลา เพื่อนก็เริ่มบอกว่าเออหน้าตาหมองไม่ดีเลย ขอบตาก็ดำแล้วเราก็ทำงานไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยพี่สาวก็เลยแนะนำให้ไปหาหมอ หมอก็ให้ยามากินสองตัว ก็กินมาสามปีสี่ปี ตอนนี้ก็มุ่ยก็หายเป็นปกติแล้ว ขอบคุณไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า สวัสดีค่ะ ชื่อมุ่ยนะคะ อยู่สุราษฎร์ มุ่ยก็จะมาขอบคุณไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงรักษาอาการซึมเศร้าของมุ่ยให้หายนะคะ ก่อนมารับไฟนะคะ มุ่ยก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า อาการนะคะก็จะหลักๆก็จะนอนไม่หลับเลย แล้วก็จะเครียดตลอดเวลา ไม่รู้เครียดเรื่องอะไร แล้วก็ร้องไห้บ้างเป็นบางทีไม่รู้ร้องไห้ทำไมอะไรแบบนี้ค่ะ มุ่ยก็ได้ปรึกษาพี่สาวว่าเออมุ่ยมีอาการแบบเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรแบบเนี้ยพี่สาวก็เลยแนะนำให้ไปหาหมอ มุ่ยก็เลยไป แต่ว่าแอบแม่ไปนะคะ เพราะไม่ได้เล่าให้แม่ฟัง หมอก็ให้ยามากินสองตัวเป็นยาคลายเครียดกับยาซึมเศร้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ พอกินแรกๆมันก็โอเค พอหลังๆมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วอะค่ะ เราก็เลยบอกแม่ว่าเออแม่เนี่ยหนูมีอาการแบบนี้นะอะไรแบบเนี้ย แล้วก็บอกแม่ไปว่าเรากินยาสองตัวนี้อยู่แอบไปหาหมอมาอะไรแบบเนี้ยเออแม่ก็เลยรู้อะไรแบบเนี้ยก็เลยไปเล่าให้พี่อีกคนนึงฟัง แล้วพี่อีกคนนึงก็เลยแนะนำให้เราเปลี่ยนหมอไปหาหมอใหม่อะค่ะ พอเราไปหาหมอคนใหม่แบบเนี้ยเขาก็เรียกแม่เข้าไปด้วยอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยถามแม่เลยว่าที่บ้านมีกรรมพันธุ์หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยแม่ก็เลยบอกว่ามีอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วหมอก็เลยถามเราว่าเราเคยทำร้ายตัวเองไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยบอกว่าก็มีบ้างอะค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็แม่ก็ไม่รู้ว่าเราทำร้ายตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วหมอก็เลยถามว่าทำอะไรเราก็เลยบอกว่ากรีดข้อมืออะไรแบบเนี้ยค่ะ พอแม่รู้แม่ก็แอบตกใจเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ หมอก็เลยให้ยามาสองตัวเหมือนกัน แต่จะเป็นคนละแบบกับหมอคนแรกเลยแบบเนี้ยค่ะ ก็แรกๆก็กินดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ทีนี้พอหลังๆมันก็เริ่มไม่โอเค เราก็เริ่มเป็นหนักขึ้น หน้าตาก็เริ่มหมองอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ไปหาหมออีกทีนึง หมอก็เพิ่มยาให้จากสองเป็นสี่ เป็นยาคลายเครียดสองตัว ยานอนหลับหนึ่ง แล้วก็ยาปรับฮอร์โมน ปรับอารมณ์อะไรแบบเนี้ย ยาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ให้ทำร้ายร่างกายตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็กินแบบเนี้ยมาสามปีสี่ปีแบบเนี้ย แล้วก็ค่ายาแพงมาก ไปหาแต่ละครั้งก็ไม่ต่ำกว่าพันนะคะ เต็มที่ก็พันหกอะไรแบบเนี้ยค่ะ กินสี่ตัวกินทุกวันแบบเนี้ย แล้วก็เริ่มพอกินเยอะๆหน้าตาก็เริ่มหมอง เพื่อนก็เริ่มบอกว่าเออหน้าตาหมองไม่ดีเลยอะไรแบบเนี้ย ขอบตาก็ดำอะไรเนี้ย แล้วเราก็ทำงานไม่รู้เรื่องด้วยอะไรแบบเนี้ย อยู่ๆก็ทำงานบางทีก็ร้องไห้เฉย แล้วเพื่อนเขาก็คนรอบข้างเขาก็น่าจะรำคาญเรา เขาก็ไม่เข้าใจเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบไม่พูดแต่ว่าเรารู้ได้ว่าเขารำคาญนะคะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ทำให้การงานเราเสียไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ตอนนี้ก็มุ่ยก็หายเป็นปกติแล้วก็ขอบคุณไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ทรงรักษาลูกให้หายที่ไม่ต้องกินยาตอนนี้แบบว่านอนหลับสบายมากนอนหลับเร็วมากนอนหลับแล้วก็ตื่นเช้านอนเดี๋ยวนี้ก็สักประมาณเต็มที่ก็สามทุ่มครึ่งอะไรแบบเนี้ยค่ะก็หลับก็ตื่นตีห้าอะไรแบบเนี้ยค่ะก็พอไปทำงานอะไรแบบเนี้ย ไปเจอเพื่อนอะไรแบบเนี้ยเพื่อนก็บอกว่า เฮ้ยหน้าตาสดใสขึ้นมากเลยนะอะไรแบบเนี้ยผิดกับเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนหน้าตาหมองคล้ำมากไปทำอะไรมาเราก็ได้แต่หัวเราะอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ก็ดีใจว่าเพื่อนชมเราว่าเราหน้าตาสดใสขึ้นมากเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณที่รักษาลูกให้หายที่ไม่ต้องกินยาอีกแล้วก็ไม่ต้องเสียค่ายาอีกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องมากครับที่ฟังคำพยานหรือคำหนุนใจนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยาก ไปสวรรค์พี่น้องอยากจะมีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ พระเจ้าส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์ลงมาในโลกนี้เพื่อให้ชีวิตแก่เราและชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าโดยอธิษฐานขอ พระเยซูเข้ามาในชีวิตมาเป็นจอมเจ้านายและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของพี่น้องและกลับใจจากความบาปถ้าพี่น้องอยากทำอย่างนั้นอธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ทำผิดมา ในอดีต ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอเชิญพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้สิ้นพระชน เอาความบาปของลูกออกไป และประทานชีวิตใหม่ ให้แก่ลูก เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ ขอพระเยซู มานั่งบนบัลลังก์ชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะกลับใจง่ายๆไม่อยากยุ่งกับบาป และดำเนินชีวิตตามพระองค์ ด้วยความเชื่อ ด้วยความรัก ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับที่พี่น้องตัดสินใจสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของพี่น้องคือพี่น้องจะมีชีวิต ใหม่ในโลกนี้และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะครับขอพระเจ้าอวยพรดูแลพี่น้องพิทักษ์รักษาพี่น้องและพาพี่น้องไปอยู่ที่คริสตจักรที่ดีๆสามัคคีธรรมกับพี่น้อง christian คนอื่นอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานรับใช้พระเจ้าไปจนถึงวันที่พี่น้องได้ไปสวรรค์นะครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ